โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ArsenalGameKung นะครับวันนี้ผมก็จะมาเกรียนนะครับเกรียนดาบประชาชนนะครับใน Saber Showdown นะครับ ผมจะใช้เป็นอาวุธเอ่อแบ็คแฮนด์นะครับแล้วก็ใช้เป็นสีเขียวนะครับสีที่ผมชอบนะครับแบ็คแฮนด์นี่ราคา หกพัน บาทเอ้ย หกพัน point นะครับแล้วก็ใช้เป็นสีเขียวนะครับ ผมจะเกรียนยังไงครับไปดูกันเลยครับ ก็จะ ทำการขอ duel เขาไปนะครับเขาจะรับผมหรือเปล่าโอเคครับเขาน่าจะไม่รู้ครับว่าผมมาเกรียนนะผมก็จะเกรียนโดยการผมจะไม่ฟันเขานะ มาดีน้องเออผมก็ปล่อยให้เขาฟันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองบีบคอเขานะครับว่าเขาจะทำไงนะ เขาจะรู้วิธีแก้หรือเปล่า เฮ้ยเยดโดเขารู้วิธีแก้ว่ะแต่เขาปาไปไหน <laughs> ปล่อยพลังไปไหนครับท่านผู้ชม เห็นอะไรนั่นไหม แม่งเอ้ยปล่อยไปทางไหนครับนั่นใครอยู่ตรงนั้นเหรอ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาจะทำไงเขาพิมพ์อะไรมาผมก็ไม่รู้ครับพลังผมหมดครับผมบีบคอได้ผมบีบคอไม่ได้ครับ ก็เหมือนต้องการให้ผมอยากผมอยากผมอยากตายหรือเปล่าเขาบอกผมอยากตายจังเลย อ้าวอ้าวหลุดเหรออ้าวเขาหลุดครับ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับเขาหลุดไปแล้วครับ เขาน่าจะไปฟ้องแม่แล้วแม่ มันก็ชิลเกินปุยมุ้ย สองคนนี้เขากำลังสู้อย่างดุเดือดครับผมเขาไปบีบคอ แล้วก็ฆ่าเขายันลงไปปิ้ว duel ว่าน้อง duel เปล่าอ่าไม่รับ duel เหรอ ไม่รับ duel กูเหรอ ลุกไปมึงลุกไปอ้าว What the fuck? เฮ้ยแอบเนียนเอาดิยกแม่งเลยนี่แล้วก็หย่อนลงไป bye bye หายไปแล้วก็หายไปแล้ว ก็น่าจะหัวร้อนอยู่นะอยู่ๆก็ร่วงลงไปฮะ <laughs> เอาเขาเกิดมาแล้วอ่ะเขาเขาเกิดมาแล้ว ผมจะยกคนเนี้ยยกไม่ได้อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายอันนี้ฟันแม่งเลยโยนดาบมาเหรอ มาดิมาดิ วันนี้เขาน่าจะแค้นผมแล้วเพราะผมยกเขาหล่นลงไป แล้วก็เอาเขาหล่นลงไปอีกรอบ bye bye สงสัยอากาศมันร้อนครับเขาเลยอยากลงไปเล่นน้ำเออก็อยากเล่นน้ำไหมครับ <laughs> ไอ้หนุ่มคนที่แล้วเขามาอีกแล้วครับ เขาสงสัยเขาแค้นไม่หายเขาอยากลงไปเล่นน้ำอีกรอบแต่ตอนนี้เขาน่าจะรู้ว่าว่าน่าว่าผมน่าจะทำแบบเออจับเขาลงน้ำนะครับตอนนี้ผมก็ฟันเขาทิ้งเลยแล้วกัน <laughs> ชีวนมขอโดนแบบนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บังอาจบังอาจทำร้ายคนอื่น เอาเอามันเลยแล้วกัน เอาไปว่ายน้ำนะไปว่ายน้ำรู้จักรู้จักคำว่าน้ำหรือเปล่าอ่ะลองลงไปดูแล้วกัน อ่าไอ้นี่ปลาปลาดับเลยผมผมอุตส่าห์ช่วยมัน ลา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 มันกลัวผมลาจ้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 าโอเคมันได้ดาบคืนแล้ว เวลาผู้เล่นเกมนี้ไม่มีดาบเขาก็จะหนีผมนะครับเพราะว่า เขาปาดาบอ่ะเออไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่อ่ะล่วงไปนะล่วงล่วงล่วงเอ้ยมันมาหรือยังไปอ้าวโอ้ไม่ล่วงอ่ะอดเลย เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ย่อใส่ผมว่ะอ่าเดี๋ยวผมจับเขาโยนลงน้ำแล้วกันนะครับ จับเอ้ยเขาไม่ยอมให้ผมจับอ่ะผมลองท้าเขาไปแล้วกันเฮ้ยเขารับผมว่ะเดี๋ยวผมจะเอาให้เขาหลุดเหมือนคน หน้าคลิปเลยนะผมจะให้เขาหลุดเลยนะให้หลุดเหมือนคนนั้นอ่ะเออ ไป ยาว ยาวไป เฮ้ยผมทำโทรเต็กบอกไม่ติดเลยเฮ้ยสเต็ม
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เจโดพ่อหนุ่มนี้เดินมาตัวเปรี้ยวก็ฟันไปทีหนึ่งละกันชิวๆเฮ้ยเขาโดดขึ้นไปไหนกันอะโอ้โหข้างบนคนเต็มเลยโอ้ยนั่งขอนนวลด้วยละกัน ผมขอนวลด้วยละกันนะครับตอนนี้โอ้โห คนเต็มเลยลองท้าไปอ่ะมีใครรับผมไหมผมจะได้เกียนเอ้ยไม่ใช่ ผมจะได้สู้กับเขาอย่างสมศักดิ์ศรีเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มนี่ฟันผมว่ะ ยังไง ลองท้าเขาไปเขาจะรับผมหรือเปล่า เขาไม่รับผมเลยอ่ะโอ้เอ้ยผมกันอยู่อย่างนี้ผมแตกได้เนี่ยเอ้ย สวย เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ยืนฟันผมนิ่งๆเลยครับเดี๋ยวผมจะลองยกเขาให้คนอื่นฆ่าดูนะครับทดสอบสังคมว่าจะมีคนฆ่าเขาหรือเปล่าเอาลองยกอันนี้ฟัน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 เอาฟันฟันไอ้คนนี้ฟัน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 ไปสิอ้าว อ้าวเขาเดินมาจากไหนครับนั่น อ้าวเขาเฉือนไปแล้วครับพ่อหนุ่มดาบแดงเขาเฉือนไปแล้วครับ ยาฮูหาคนเกรียนหาคนเกรียนเปลี่ยนด่านแล้วก็หาคนเกรียนกันดีกว่า เขาหนีผมอะครับ อ้าผมแตกอะไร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  เออดีกลัวดีกลัวดียกไม่ได้อะ เฮ้ยเขาเขากลัวผมอะบอกเลยเมื่อกี้เขาแบบใจหายใจคว่ำมาแบบใจวูบอะลงไปอยู่ตาตุ่มเฮ้ยผมจะยกเขาแล้วให้คนอื่นฆ่านะครับ จะทำได้หรือเปล่าเฮ้ย ดูเชิงเอ้ยจึ๊บเอ้ยจึ๊บ เออเดี๋ยวผมจะยกเขานะแล้วยกเขาลองให้คนอื่นฆ่านะว่าจะมีคนฆ่าหรือเปล่า ผมจะพยายามก่อนนะ เฮ้ยไม่ติดเอาเกือบแล้วนิดเดียว อยู่นิ่งๆได้หรือเปล่าอยู่นิ่งๆได้บอกเอ้ยไอ้ห่ำเนี่ยแม่งเกะกะเอ้ยอยู่นิ่งๆดิเอ้ย ปึ๊บ เอาแล้วยกได้แล้วครับอ่ะฆ่าดิหนุ่มไอ้หนุ่มฆ่าเออไอ้หนุ่มฆ่าเออ <laughs> แม่งอ้าว อ่ะไอ้นี่ เอาเว้ย เอาดิเป้งอ่ะเรียบร้อยแหละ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรเขาโลกนะเขาโลกนะเขาโลกนะ เอาเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มนี่ไม่เข็ดอ่ะเฮ้ย อยู่นิ่งๆดิเดี๋ยวจับให้คนอื่นฆ่านะ เฮ้ย อ่าไอ้นี่ มาจากไหนกันเนี่ยโอ้โหไอ้จุ๊บเอาไอ้หนุ่มเนี่ยเออเอาเสื้อดำเนี่ยเออยกยกยก เฮ้ยยกไม่ได้อ่ะโอ้เขาอยู่ไม่นิ่งเลย เปลี่ยนเป้าหมายด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอ้ยไม่ได้อ่ะเอ้ย เปลี่ยนเป้าหมายแล้วโอ้ไม่เอาแล้วแม่งยากเออนี่ไง ปาแม่งเลยไม่มีดาบก็เออเฮ้ยอย่าทำผมไอ้
ไอ้คู่
เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ถือดาบอ่ะเจ๊เอเจ๊เอเจ๊เกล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 กเอออ่าฟันผมแล้วอ่า เฮ้ย เฮ้ยอ้าวเขาวิ่งหนีผมอ่าเขาวิ่งหนีผม วิ่งหนีผมไหม อ่ารีบวิ่งไล่จับดิจังหวะเนี้ยมาดิมามามาเจ๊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  ผมไม่ไฟเขานะถ้าผมไฟเขาเขาตายแล้วเนี่ยเจ๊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 วิ่งตามผมวิ่งตามเรื่อยๆเอาแล้วเต็มไปหน้าหมดแล้วฟันทิ้งเลยเจ๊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 ฟันไม่ได้อ่ะเฮ้ยเกมเกมมันบั๊กไม่เอาแล้วแม่งฟันไม่โดนก็เปลี่ยนตัวเลยเอ้ยแอไอ้นี่ ไอ้นี่คิดจะเหลี่ยมเหรอไอ้นี่คิดจะเหลี่ยม ลองยกเขาแล้วกันนะ ยกเอ้ยยกไม่ได้โอ้แกติดอยู่แล้วอีกนิดเดียวเอง เฮ้ยมาไอ้หนุ่มนี่แทนก็ได้มาฟันผมอยู่ด้านแหละมา มาฟันมาฟันมาผมจะยกเขานะครับจะยกเขาแล้วให้คนอื่นฆ่านะ โอเคนะ เฮ้ย อ่าไอ้หนุ่มนี่ปาดาบใส่ผมอ่ะฟันแม่งทิ้งเลยแล้วกันอ้าวไอ้คนนั้นหายไปแล้ว อ้าวคนนั้นหายไปแล้วอ่ะโอ้อดเลย อ่าคนนี้แทนก็ได้มามาคนนี้มันเอาห้าวอะไรขนาดนี้อ่าอันนี้ปาดาบอ่าเสร็จผมอ่ะเจ๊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 จริงเนี่ยแม่งปาดาบอ่ะ มาอ่ะปาดาบใส่ผม อ่าเดี๋ยวผมลองยกอันนี้นะผมจะลองยกคนคนนี้ให้เขาฆ่าด้วยนะ อ่าหนุ่มฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันจะมองทำไมล่ะโอ้เก็บดาบอีกโอ้จบเลยไอ้หนุ่มทำไมไม่ฆ่า เกินปีหรือเปล่า เฮ้ยผมเจอคนไม่มีดาบ อ่ะเจ๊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  เฮ้ยไอ้นี่มันเผือกเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันเผือกอะครับน้อง เฮ้ยมันเผือกอะโอ้อะยกมันแล้วกัน อาจจะกระโดดไปไหนลงมานี่ลงมาลงมาลงมายืนนี่ลงมายืนลงมายืนนี่ มาผมก็จะมาเอาคนนี้นะให้คนอื่นฆ่าละ เฮ้ยฆ่าฆ่าฆ่าใครก็ได้ฆ่าหน่อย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 อ่าไม่มีคนฆ่าเลยครับไม่มีคนสนใจผมเลย เกินปุยมุ้ยอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ด่าอาแตกครับน้องคนตอนผมยกไม่มีคนฆ่าเพราะเขาเดินกับพื้นแล้วเขาไม่ได้ถือดาบกับมีคนฆ่าครับผมก็งงเหมือนกันอ่ะอืม เฮ้ยผมเจอคนดังเฮ้ยผมเจออันดับสองของเซิร์ฟครับทุกคน ผมเจออันดับสองของเซิร์ฟ หยอกครับก็คือเพื่อนผมนี่แหละครับเพื่อนผมที่ขยันฟาร์มมันเพียรฆ่าคนนะครับ ได้เป็นที่สองเนี้ย โอเคฮะผมมาเกียนต่อฮะอ่ะฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยเอออ่าคนนี้แก้เป็นนะครับคนนี้แก้เป็นนะมาดูกันนะว่าผมจะ เกียนเขาได้หรือเปล่า ยกปุ๊บฆ่าหน่อยหนุ่มไอ้หนุ่มฆ่าไอ้หนุ่มดำเออ <laughs> อ้าว ไอ้หนุ่มเอาไอ้หนุ่มดำแดนไอ้หนุ่มโดนลบว่ะโอ้ไอ้หนุ่มโดนลบอะท้า ท้าว่ะเขาท้าผมหนึ่งหนึ่งว่ะเอาผมท้าเขากลับมา ผมจะยื้อเขาผมจะยื้อเขาไว้นานๆอยู่กับผมไปทั้งชีวิต ผมจะยื้อเขาไว้แบบเออแบบไม่ให้เขาได้ฟาร์มเลย มามา มาดิเออมาเลย ยาวๆ อ่ะไปทำอะไรอ่ะ หนุ่มเมื่อกี้โชว์ step แล้วหนุ่ม หนุ่มเมื่อกี้โชว์ step อะไรอ่ะโอ้เข้ามาเลยเอา step แบบนั้นอ่ะเออขอ step แบบเมื่อกี้ เออมาเลยมั่นใจยังไงก็เข้ามาเออหนุ่มวิ่งหนีอย่างเดียวเลยอ่ะหนุ่มกลัวอะไร
What? What the fuck?
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ชอบท่านผู้ชมชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ